สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ ก็เห็นเราใส่เสื้อสีเขียวมา อยากรู้ดิว่าเราจะทำเมนูอะไรกัน เราจะทำเมนูอะไรกันคะคุณแม่
วันนี้ เราจะมา แกงเขียวหวานเนื้อนะ
อู้น่ากินมากๆเลย
มาดูส่วนประกอบกันเนาะ
งั้น โอเคค่ะ อย่างแรกมี ส่วนประกอบหลักเลยคือเนื้อนะคะ
เนื้อติดมันเนาะ
แล้วต่อมาก็จะเป็น
มะเขือเปราะ
แล้วก็
ใบยี่หร่าวันนี้เขาจะแกงใส่แกงเขียวหวานใส่ใบยี่หร่านะเจ้าบ่ใส่ใบโหระพาเนาะ มีกะทิ
แล้วก็ มีพริกขี้หนูนะคะ
มีน้ำตาลปี๊บ มี
ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะคือ
พริกแกงเขียวหวาน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ก็น้ำ นะคะ โอเค
เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนะคะ
ไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเขาจะมาผ่ามะเขือแช่น้ำก่อนนะเจ้าให้มันดำเนาะ ก็ผ่ามะเขือ แล้วก็ สี่ต้องแช่น้ำ จะเป็นแบบนี้เนาะแช่น้ำไว้ให้มันดำ พักไว้เดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อเนาะ เนื้อ หั่นเนื้อหั่นตามขวาง
หั่นไม่ต้องชิ้นใหญ่มากใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
จะได้สุกเร็วๆ
พอดีคำเนาะ อันนี้จะเหนียวไปกะ หาที่มันบนเหนียว โอ้ วันนี้เราจะแกงสักหมกถ้วยหนึ่งหมกพอกินเนาะ เจ้า อันนี้เฮาก็หั่นอันเนื้อเสร็จแล้วเนาะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปลงมือทำกั๋นนะเจ้า ไปเยียะกิ๋นกั๋นเลยเจ้า ไป ตวยไปผ่อเลยเจ้า
ตอนนี้นะคะ เราก็จุดไฟตั้งหม้อแล้วนะคะ เราจะใส่อะไรก่อนคะ
ใส่กะทิก่อน
ควันท่วมเลย
กะทิเสร็จแล้ว ผัดน้ำพริก ผัดน้ำพริกหื้อมันหอมๆ ก่อนเนาะ เข้มข้นใส่สักหน้อยนึ่ง กะเอานะเจ้า ใส่หมกใด หมกสักแก๋งสักถ้วยนี่ เข้มข้น เข้มข้น หอมก่อเจ้า
หอมเจ้า กำลังจะจามเลย
<laughs> ผัดน้ำพริกหื้อได้สักกำเนาะเจ้า แล้วเฮาจะเอาเนื้อลงมาผัดนะเจ้า
เดือดปุบๆ เลย
ใส่เนื้อลงไป ผัดเนื้อเนาะเจ้า ผัดหื้อมันเข้ากั๋นดอกก่อนเนาะ เข้าต๋าแล้วเนาะ เอ๊ะ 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 โอ้ หม้อนี่ลำแต๊เน่อ
ต่อไปเราจะทำอะไรต่อจ๊ะ
ผัดหื้อสักกำเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเติมน้ำ เติมกะทิเพิ่มนะ แล้วก็เคี่ยวหื้อเนื้อมันเปื่อยนะเจ้า แล้วก็ตั้งไว้หื้อมันเปื่อย สักกำเนาะ สักกำ หื้อมันงวดแหมหน่อย หื้อมันงวดแหมหน่อย เติมกะทิอีกสักหน้อยนึ่ง นี่ก็เติมน้ำเปล่านะเจ้า เฮาจะตั้งหม้อเคี่ยวไว้ หื้อเนื้อมันเปื่อย แล้วเดี๋ยวเฮาปิดฝาแล้วเฮามาปะกั๋นแหมใหม่นะเจ้า รอแหมสักกำ แล้วเฮามาปะกั๋นแหมกำนะเจ้า รอหื้อเนื้อมันเปื่อยแหมสักหน้อยนึ่ง อ๋อ เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงรสกั๋นนะเจ้า
กลิ่นหอมฉุยเลย
มันเดือดแฮง
น่ากินมากเลยอะ
น่ากินมากเลย กินได้เนาะ เอาละ เดี๋ยวเฮาจะใส่น้ำป๋า ปรุงรสน้ำป๋าก่อนนะเจ้า กะเอาเนาะ น้ำป๋า น้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บกะใส่ไปก่อนเนาะปรุงรสใหม่ๆก่อนน้ำตาลปี๊บ
อือฮึ
ตาลปี๊บ ใส่เข้าไป
อืม ควันท่วมเลย กล้องจะเป็นหมอกไอ้
คน <laughs> มาชิม
เป็นไงบ้าง
น้ำปลาแหมหน่อยเนาะ เติมน้ำปลาอีกหน่อย
น่ากิน
น่ากินเนาะ ปลาสักหน่อย ตาลปี๊บสักหน่อยใครชอบหวานก็ใส่หวานเนอะ แล้วแต่คนชอบนะเจ้า
แย่ อยากกินเลยงั้นกินเจเป็นมื้อๆแล้วกัน
กินเป็นมื้อๆไปเนาะกินเจคนกินเจ แกงเจก็ เดี๋ยวก็ใส่มะเขือเจ้า
จะทำให้ดูน่ากินขึ้น
ใส่มะเขือเนาะ
น่ากินจังเลยกลิ่นก็หอมหอม
ใส่มะเขือไว้สักกำแล้วเราจะ สักกำนึงเนาะ ปิดฝาไว้
มะเขือหาย
เสร็จเอามะเขือหายน้ำมันเดือดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบยี่หร่าแล้วเจ้า ใส่ใบยี่หร่าลงไป คนนิดๆแล้วก็
นี่น่ากินมากเลย
ใส่พริกขี้หนูบุ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเนาะ
โอเคไปดูกันเลย ไปชิมกันเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ
อ่ะลองดู มันฮ้อน มีเนื้อมีมะเขือด้วยนะเจ้าเดี๋ยวลองจิ้มหอมว่าลำก่อน
เอาเนื้อก่อนเลยก็แล้วกัน นี่นะ
หอม
ขอท่วมเลย
หอมยี่หร่าเจ้า
ขอท่วมเลยเห็นดอ แล้วก็กินกันเลยนะจ๊ะ
มะเขือกรอบๆตามมาเจ้า ไปลองย่างกันนะเจ้าที่บ้าน
อร่อยดีอ่ะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแหบช่องเจ๋งเป้ง Amazing บ๊ายบายนะคะ
เจ๋งเป้ง Amazing